เขาอยากขอโอกาสจากคุณ เขาอยากขอโอกาสจากคุณในเรื่องอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุ สดใสร่าเริง มองโลกในแง่ดี เข้มแข็งอดทนนะคะ บุคลิกภายนอกกับความรู้สึกที่เป็นอยู่ในตอนนี้อาจจะมีความแตกต่าง ยิ้มร่าเริงเหมือนไม่เป็นอะไร แต่ลึกๆในใจนะคะ มีความโดดเดี่ยว มีความอ้างว้าง มีความหวงแหน มีความคิดถึง เฝ้ารอเฝ้าคอยแอบมองแอบตาม อยากพูดอยากคุย คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า เราก็มีความสำคัญสำหรับคุณมากๆ อยากคืนดีกับใครไหม อยากให้อภัยใครหรือเปล่า เป็นห่วงเป็นใยใครไหม เก็บหัวใจไว้ให้ใครไหมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยากขอโอกาสจากคุณเขาคือใครนะคะ ใครอยากขอโอกาสจากคุณ ขอไพ่บอกที ใครอยากขอโอกาสจากคุณ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลม เป็นคนใจร้อน ด่วนตัดสินใจ เข้มแข็งอดทน ไม่ยอมใครนะคะ ไม่กลัวอะไร ไม่เกรงอะไรเลยนะคะ แล้วก็ หุนหันพลันแล่น กล้าได้กล้าเสีย พร้อมเสี่ยง พร้อมลุย ชนเป็นชน ตายเป็นตายเลยนั่นเอง ในพลังงานที่ขึ้นมา เป็นความร้อนแรงโดยเฉพาะอารมณ์ของเขา เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ยอมให้กับใครเลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขาอยากขอโอกาสจากคุณในเรื่องอะไรนะคะ มีเรื่องราวที่ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ ไม่เข้าใจกัน ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่โมโหใส่คุณ ใส่อารมณ์ใส่คุณก็ได้ก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากขอโอกาสจากคุณในเรื่องอะไร คนสำคัญนะคะ เรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุด คุณสำคัญสำหรับเขานะคะ เริ่มต้นกันใหม่ คืนดีกันใหม่ ปรับใจกันใหม่นะคะ ความใจเย็นนะคะ ขอโอกาสให้เขาได้ปรับปรุงตัวนะคะ เขาคิดได้แล้วนะคะ ความนิ่ง ความเงียบนะคะ นิสัยของเขาก่อนหน้านี้ ความใจร้อนของเขาก่อนหน้านี้ หากว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หลังจากที่นิ่งเงียบจากกันนะคะ เขาเริ่มที่จะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็แก้ไขนิสัยของตัวเองแล้ว รู้แล้วว่าความผิดพลาดนั้นคืออะไรนะคะ แล้วก็ อยากกลับมานะคะ ตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองใหม่ แต่ว่าความตั้งใจนั้นก็ยังคงมีความใจร้อน มีความหุนหันพลันแล่น อยากได้โอกาส อยากคืนดี อยากให้เกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีทันใดเลยนั่นเองนะคะ คนที่อยากขอโอกาสจากคุณ เป็นคนที่อาจจะเคยดุคุณ ทะเลาะกับคุณ ใช้อารมณ์กับคุณก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเคยทำผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างด้วย แอบทำอะไรแล้วก็คุณไปรู้ แล้วเขากลบเกลื่อนโดยการทะเลาะกับคุณ ใช้เสียงดังเข้าสู้ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับกลบเกลื่อนความผิดสิ่งที่เขาปิดไว้ซ่อนไว้นั่นเองนะคะ หากว่า สิ่งที่เขาปิดไว้ซ่อนไว้นั่นเอง แล้วเขาคนนี้ก็คือคนที่อยากขอโอกาสจากคุณ หลังจากที่ทะเลาะกัน หลังจากที่ขึ้นเสียงใส่คุณ หลังจากที่โวยวายใส่คุณนะคะ ทั้งๆที่เขาเป็นคนผิด แทนที่จะขอโทษ แทนที่จะอธิบาย แทนที่จะพูดคุยกับคุณดีๆ กลับกลายเป็นขึ้นเสียงใส่คุณ แล้วก็พูดเหมือนกับโยนความผิดให้กับคุณก่อนหน้านี้ เขานั่นเองตอนนี้ที่อยากขอโอกาสจากคุณ ขอโอกาสที่จะได้เริ่มใหม่ ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขตัวเอง คิดได้ รู้แล้วว่าสิ่งที่ทำลงไปก่อนหน้านี้ เขาทำผิดไป เขาทำไม่ดีกับคุณ อยากขอโอกาสจากคุณอีกสักครั้ง อยากปรับปรุงตัวเอง จะใจเย็นมากขึ้น จะมีเหตุผลมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ